วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการทอดปลานิลให้ดูน่ารับประทานค่ะ หลังจากที่เราทำปลาสะอาดล้างปลาเรียบร้อยตัดครีบตัดเหงือกออกหมดแล้วนะคะ ก็ให้นำมาซับปลาให้แห้งค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำการบั้งปลาทั้งสองฝั่งให้เรียบร้อยค่ะ การบั้งปลานะคะจะช่วยให้ปลาของเราสุกได้ไวขึ้นนะคะ เพราะว่าความร้อนของน้ำมันจะสามารถแทรกซึมเข้าไปทั่วได้ตัวปลามากขึ้น จากนั้นนะคะหลังจากที่เราบั้งเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการโรยเกลือค่ะ เพื่อไม่ให้ปลาติดกระทะนะคะ และก็ถือว่าเป็นการเพิ่มรสชาติให้ปลาของเราด้วย เทคนิคส่วนตัวของใหม่นะคะ จะนิยมใช้เกลือแกง หรือที่เรียกว่าดอกเกลือในการทำอาหารค่ะ เพราะว่าจะไม่เค็มโดด มีความหวานแซมอยู่ในดอกเกลือด้วยนะคะ เมื่อโรยทั่วแล้วเราก็จะมาทำการตั้งกระทะค่ะ เทคนิคก็คือตั้งให้กระทะร้อนจัดก่อนที่จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ เราก็กะน้ำมันเนี่ยให้ท่วมตัวปลานะคะ รอน้ำมันเดือดแล้วค่อยลดเป็นไฟกลางแล้วค่อยใส่ปลาลงไปทอดค่ะ สังเกตนะคะว่าใหม่จะให้ด้านที่เป็นรอยผ่าท้องอยู่ด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆไม่ต้องกลับนะคะ ตอนขั้นตอนนี้ให้เรารออย่างเดียวค่ะ ในระหว่างที่เรารอนะคะ มาทำน้ำปลาพริกไว้รอรับประทานคู่กันค่ะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ แค่เพียงซอยพริกซอยกระเทียมนะคะ แล้วก็ เอ่อพอเราซอยพริกกระเทียมเสร็จแล้วเนี่ยก็มาละลายน้ำตาลน้ำปลาให้เข้ากันค่ะ สำหรับในที่นี้นะคะ ในวันนี้ใหม่จะใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อน น้ำปลาประมาณสักสามช้อนค่ะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ เมื่อเขาเข้ากันดีแล้วก็ให้เติมน้ำต้มสุกหรือน้ำเปล่าเนี่ยลงไปสักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ฝานมะนาวบีบไป อันนี้ก็แล้วแต่รสชาติที่เพื่อนๆชอบนะคะ สามารถปรับได้ตามใจเลย แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราซอยไว้ลงไปในน้ำปลาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยการฝานมะนาวอย่างนี้นะคะ ลงไปพริกน้ำปลาของเราก็จะได้น่ากินค่ะ ทีนี้เรากลับมาที่ปลากันนะคะ เราก็จะเริ่มได้กลิ่นหอมๆของปลาแล้วนะคะ วิธีการเช็คก็คือให้ใช้ตะหลิวแซะๆดูว่าสุกหรือยังนะคะ ถ้าปลาสุกแล้วเนี่ยจะไม่ติดกระทะเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะร่อนออกมาง่ายเลย แต่ถ้ายังรู้สึกว่าเขายังติดๆอยู่ก็ให้เพื่อนๆอดใจรออีกนิดนะคะ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง พอกลับได้แล้วเนี่ยก็รอให้สุกเช่นเดียวกันเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบกรอบเนี่ยก็ให้ เอ่อ ใช้เวลาในการทอดมากขึ้นนะคะ และพอเราได้ที่แล้วเนี่ยก็ให้ยกลงมาวางไว้บนตะแกรงนะคะ วางพักไว้บนตะแกรงให้เขาสะเด็ดน้ำมันก่อนจัดเสิร์ฟค่ะ นี่นะคะ ปลานิลของเราก็จะเหลืองน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ บีมาให้ดูนะคะ จิ้มกับน้ำปลาพริกเมื่อสักครู่นี้ก็อร่อยน่ารับประทานมากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ